อาทิตย์ที่สิบเก้าเทศกาลธรรมดา ยอห์นบทที่หก ข้อที่สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเอ็ด ชาวยิวบ่นพึมพำไม่เห็นด้วยกับพระเยซูเจ้าที่ตรัสว่า เราเป็นปังซึ่งลงมาจากสวรรค์เขาพูดกันว่าคนคนนี้ไม่ใช่เยซูบุตรของโยเซฟหรือ เรารู้จักทั้งบิดาและมารดาของเขาดีแล้วเขาพูดได้อย่างไรว่าเราลงมาจากสวรรค์ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าเลิกบ่นพึมพำกันเสียทีเถิด ไม่มีใครมาหาเราได้นอกจากพระบิดาผู้ทรงส่งเรามา จะทรงชักนำเขา และเราจะทำให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย มีเขียนไว้ในหนังสือของบรรดาประกาศกว่า ทุกคนจะได้รับคำสอนจากพระเจ้า ทุกคนที่ได้ฟังพระบิดาและเรียนรู้จากพระองค์ก็มาหาเรา ไม่มีใครได้เห็นพระบิดานอกจากผู้ที่มาจากพระเจ้า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่เชื่อในเราก็มีชีวิตนิรันดร เราเป็นปังแห่งชีวิต บรรพบุรุษของท่านทั้งหลายได้กินมานาในถิ่นทุรกันดารแล้วยังตาย แต่ปังที่ลงมาจากสวรรค์เป็นอย่างนี้ คือผู้ที่กินปังนี้แล้วจะไม่ตาย เราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ ใครที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป และปังที่เราจะให้นี้คือเนื้อของเราเพื่อให้โลกมีชีวิต
ทรงเลี้ยงดู ในความท้อแท้หมดหวังและอยากตาย เอลียาล้มตัวลงนอน เขาหลับไปนานในความเหนื่อยอ่อน แต่เมื่อลืมตาตื่น เขาพบปัง อบร้อน และน้ำใสเย็น วางอยู่ใกล้เพียงแค่มือเอื้อม พระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งประชากรของพระองค์ แม้ประชากรจะทอดทิ้งพระองค์ แม้ในยามนั้นที่เขาบ่นว่า พระองค์ยังคงเพียรทน ข้อกล่าวหาที่เขายัดเยียดให้พระองค์ ยังมิอาจลบล้างด้วยความรักเพียรทนของพระองค์ แต่กลับเพิ่มปริมาณให้เข้มแข็งเข้มข้น ในอดีต พระองค์ทรงประทานปังและน้ำ แต่ในปัจจุบัน พระองค์ทรงประทานพระกายและพระโลหิต พระกายและพระโลหิตแห่งชีวิตองค์พระบุตรที่กินแล้วจะไม่หิวอีกเลย พระเจ้ากระหายหาที่จะเลี้ยงดูประชากรของพระองค์ด้วยอาหารส่งชีวิต เพื่อเขาจะได้อิ่มสุข ไม่ท้อแท้ ไม่หมดหวัง หรืออยากตาย พระองค์ทรงกระหายหาที่จะรักมนุษย์ แม้มนุษย์จะไม่น่ารัก ฉันจะลุกขึ้น และดื่มกินอาหารแห่งความรักของพระองค์ เพื่อฉันจะมีกำลังก้าวเดินต่อไป แม้จะอีกสี่สิบวันสี่สิบคืนของกาลเวลาที่ยาวนาน ในวันนั้น เอลียาได้รับการนำพาไปจนถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า ในวันนี้ ฉันจะได้รับการนำพาไปจนถึงโฮเรบหัวใจของพระองค์ และจะไม่ต้องหวาดกลัวหลบหนีหรือเหนื่อยล้า